There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. I'm screwed.
โอ๊ยกว่าจะมาได้นะจ๊ะคุณเพื่อน
พวกเรารอกินข้าวหิวจนไส้จะกิ่วอยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยพอพอเลิกบ่นฉันสักทีเถอะนี่ฉันก็เหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ย วันเนี้ยนะ ฉันคุยกับศูนย์บริการนะทั้งวันเลย เบื่อจะบ้าตายเหนื่อยพักก่อนนะ
ยังไงเนี่ยแยมว่าฉันกำลังคุยเรื่องโทรศัพท์อยู่เลยอะ
เรื่องของฉันน่ะเหรอ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ วันเนี้ยฉันอะทำ Smart phone สุดรักสุดห่วงของฉันอะตกพื้น
อ้าว
เป็นไงเหรอ หยิบขึ้นมาจอนะ เปิดขึ้นมาไม่ติด
อื
หนึ่งแล้วนะ
ม
กดไม่ติดไม่ไปทั้งนั้นแล้วซื้อมาแพงด้วยนะ เสียดายอะแล้วตอนเนี้ยก็ไปเข้าศูนย์แล้วด้วย กว่าจะหาศูนย์บริการเจอนะไกลไกลฉันมาเนี่ยเหนื่อยกว่าจะมาถึงพวกเธอขอโทษด้วยนะ
โหยก็แย่สิ แล้วฉันจะติดต่อเธอได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็อยากรู้ว่าสิว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ เพราะว่าช่วงเนี้ยงานก็ติดต่อเข้ามาเยอะเลย แล้วก็หนุ่มๆโทรมาเพียบ
อันเนี้ยประเด็นใช่
ที่
ฉันไม่
ไหม
สำคัญ
ห่วงหรอก
ก็ฉันบอกเธอก่อนซื้อแล้วว่าจะซื้ออะไรอะก็มาปรึกษากูรูเรื่องมือถืออย่างฉัน
อืมอืมเจอเคสอย่างแยมไปอะถ้าเป็นฉันนะคงแย่น่าดูเลยอะพวกเธอ
ใช่ใช่ฉันด้วย ไหนกูรูฉันลองบอกมาซิ Smart phone ฉันนะ ใช้พอครึ่งวันหลังนะแบตนี่หมด นิ่งสนิทเลย
ก่อนอื่นนะ พวกเธออะทำโทรศัพท์มือถือตกกันบ่อยไหม
บ่อย
อันนั้นแหละคือจุดเริ่มของปัญหาทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าการที่โทรศัพท์มือถือตกบ่อยๆ เนี่ย ก็ทำให้จอภาพแล้วก็กล้องของเธอที่ชัดเนี่ย ก็อาจจะเกิดอาการเบลอได้เลย แล้วเธอคงต้องเตรียมเงิน เตรียมใจ ก็เตรียมปวดหัวได้เลย ยิ่งจอภาพแพงๆ ระดับ high-end อย่างพวกเธอนะ ค่าซ่อมอะ โอ้ปวดหัวแน่ๆ
ฮะแล้วเจ้า Smart phone ของฉันเนี่ยอยู่ศูนย์แล้วด้วย โดนอ่วมแน่ๆเลย เขายังไม่โทรมาบอกเลยนะว่าค่าซ่อมมันเท่าไหร่
อ๋อฉันว่าแล้วเมื่อวานนะของฉันเครื่องเนี้ยเพิ่งตกไปเองอะฉันก็ว่าแล้วอาการมันเริ่มแปลกๆอะแยม
ไหนกูรูฉันลองบอกมาซิว่ามีอะไรอีก
อืมเอางี้นะ พวกเธอเคยตกบันไดกันไหม
ประจำ
บอย
เมื่อวานเลยจ้ะฉันโดนมาหมาดๆเลยอะโดน
อืม ก็ที่เธอตกบันไดเนี่ยก็เพราะว่าพวกเธออะวิ่งลงบันไดกันไงจ๊ะ การวิ่งลงบันไดก็ใช้ความเร็ว ก็ทำให้พวกเธอตกมาเจ็บตัวได้ไงจ๊ะ แต่ถ้าพวกเธอค่อย ๆเดินนะ มันก็ถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกัน แต่ว่าก็เหมือนคำที่บอกว่าช้าแต่ชัวร์ไง แล้วก็อีกอย่างความเร็วมันก็ดีเหมือนสเปคมือถือไง แรงๆเร็วๆ แต่ว่าถ้าแรงเร็วตลอดตลอดตลอดวันเนี่ย มันก็จะเกิดอาการแฮงก์ได้ แล้วก็อีกอย่างสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้ระบบเนี่ยนะ เป็นกันบ่อยมากๆเลย
อืม ฉันว่าแล้วเมื่อวานอ่ะจิ๊กฉันโกรธนะฉันรีบกดกดมานะเพราะฉันอยากจะเข้าโปรแกรมอ่ะ
อืม อืม
เครื่องฉันก็แฮงก์เลยอ่ะบางทีนะแยมเช้าฉันแฮงก์ครั้งหนึ่งพอเย็นเจออีกอ่ะ
อืมกดรัวแน่เลย
ฉันระเบื่อมากเลยจนฉันต้องถอดแบตนะโยนทิ้งเลยอ่ะ
แต่ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ อันนี้เป็นปัญหาของ Smart phone แรกๆ เรื่องแบตเตอรี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ย
อื ม
เราต้องใช้ทั้งแชท ถ่ายภาพ อัปโหลดตลอดวันเลยอ่ะ มันก็เลยหมดเร็วไงจ๊ะ
อืมฉันก็คิดว่านะตัวฉันเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Smart phone อยู่คนเดียวซะแล้วพวกเธอก็มีเหมือนกันฉันก็โล่งใจหน่อย
อย่างหนึ่งนะ ปัญหา Smart phone มันก็มีทุกๆ ยี่ห้อทุกๆ รุ่นเลยนะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะมันเป็นปัญหาพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ฉันจะนำเสนอให้เธอเห็นนี่ไงโทรศัพท์ Smart phone ของฉัน นี่ราคาก็คุ้มค่า
อืม
ฟังก์ชันก็ครบครันด้วย
ขอดูหน่อยส
แล้วยังไงอีกิอ่ะจิ๊ก
อ๋อ ตัวนี้นะ ใช้งานในระบบ 2 ซิม แล้วก็ทีวีของเราเป็นอนาล็อกด้วย สามารถดูทีวีได้ทุกที่
อืม
สมาร์ท phone ดูทีวีได้
เลย Yes sir
นี่ไงเอลองดูสิ
เห็นไหมและอีกอย่างเรื่องศูนย์บริการของเขานะ มีศูนย์บริการตั้ง 20 แห่งทั่วประเทศเลย ฉันจะไปเสียที่เหนือใต้ตะวันออกที่ไหนนะ ก็สามารถเข้าซ่อมได้ทุกที่เลย
โหสบายไปเลยอ่ะสะดวกด้วยไม่ต้องแบบอะไรมาก
โอ้โหลุงเนี่ยฉันเชื่อเธอตั้งแต่แรกดีกว่าจิ๊กไม่น่าเลย
แย่แล้วอ่ะโทรศัพท์ฉันเป็นไรไม่รู้อ่ะยามช่วยฉันดูหน่อยสิ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วอ่ะ
ค้างอ่ะ เฮ้ยกดอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ
ค้างเลยอ่ะ โอ้ยฉันไม่ยอมนะจริงกูรู้ช่วยฉันหน่อยอ่ะ
จิ๊กช่วยอุ้ยดูหน่อยดิ อุ้ยช่วยอะไรไม่ได้อ่ะอีกแล้ว
ฉันไม่ยอมอ่ะแล้วฉันจะทำไงดี
เสนอให้เธอดู
ทำไงดีอ่ะค้างอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ปล่อยปล่อยให้มันไป
ฉันเบื่อมากเลยกับไอ้เครื่องนี้อ่ะ
บอกแล้ว
ฉันชอบมากเลยนะเครื่องนี้